ข่าวฮอตอันดับที่สอง
วันนี้ตกเป็นของหนุ่มตี๋จากค่าย kamikaze หลายๆคนก็คงต้องร้องอ๋อ ว่าหนุ่มคนนั้นก็คือมิสเตอร์ min หนุ่มตี๋ตาเล็กสุดน่ารัก แถมยังพกพาความเท่มากวาดหัวใจสาวๆกันไปเต็มๆ ทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ ตอนนี้หนุ่มคนนี้ก็กลับมาแล้วกับซิงเกิลใหม่ รักแล้วไปไหน ถ้ารักแล้วจะต้องไปไหน ขอไปหา min ได้ไหมละจ๊ะ
สวัสดีครับ ผม min จาก kamikaze นะครับ ตอนนี้นะครับ min เองก็มีเพลงใหม่แล้วครับ ชื่อว่ารักแล้วไปไหนครับผมก็สำหรับเนื้อหาเพลงนี้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับว่าเหมือนกับเราถามผู้หญิงคนนึงว่าเอ่อรักแล้วไปไหนก็คือเหมือนแอบแอบถามเขาอ้อมๆว่าเหมือนมารักกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าตามเนื้อเพลงก็จะถามว่าแบบเอ๊ะแบบคนรักต้องไปไหนกันรู้ไหมอยากรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าอยากรู้จะมากับเราไหมจะลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นเพลงแนวเอ่อจีบ จีบผู้หญิงนะครับน่ารักน่ารักครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันครับ ส่วน เอ็ม วี นะครับ on ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ ที่แรกที่ You Channel ครับไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับ